All we got is time, so stay a while.
ก่อนชมคลิปวิดีโออย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ปริศด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากปริศ สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกๆท่านด้วยนะครับ ในคลิปนี้นะครับปริศจะพาพี่ๆมาอยู่ในเหรียญที่เป็นเหรียญที่ระลึกอายุวัฒนมงคลนะครับ แปด รอบนะพี่นะ นี่ก็เป็นอีกหนึ่งเกจิอาจารย์นะครับ ที่วาระ เก้าสิบหก ปีนะครับ ครบ แปด รอบพอดีนะพี่ ก็จะเป็นของหลวงปู่เกษมเขมจาโรนะครับ วัดมะม่วงตลอดจังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับ มาปริศเองก็ได้มา ห้า กล่องนะครับ ในกล่องนี้นะครับจะได้เป็น หนึ่ง สอง สาม โอ้โหนะครับพี่ในเหรียญนี้จะได้เป็นงานลงยาลายธงชาตินะครับ ก็จะเป็นอ่าลงยาเฉียงแบบนี้นะครับ นี่ เดี๋ยวเราค่อยมาดูรายละเอียดกันนะครับ ในกล่องที่สองนะครับ หนึ่ง สอง สาม อ่านะครับ ในรายการนี้จะได้เป็นงานลงยาจีวรนะครับ นี่นะ เหรียญที่สามนะครับพี่ หนึ่ง สอง สาม โอ้โหนะครับ รายการนี้นะครับ เป็นงานไม่ตัดปีกนะพี่นะ แล้วก็เหรียญที่สี่นะครับ มา หนึ่ง สอง สาม อ่า นี่นะครับ ในเหรียญนี้ก็เป็นงานปากฉลุเนาะ เป็นงานหน้ากากนะครับ ขอบด้วยนะ แล้วก็เป็นหน้ากากที่องค์พระด้วยนะครับ เหรียญสุดท้ายนะครับ เหรียญที่ห้า หนึ่ง สอง สาม โอ้โห นะครับ เหรียญนี้จะเป็น อ่า เนื้อ สองเค นะครับ สองกษัตริย์เนาะ เออ นี่นะครับ มา เดี๋ยวเรามาแกะกันนะครับ
So stay a while, stay a while. All we got is time.
อ่า นี่นะครับ แกะออกมาจากซองครบแล้วนะครับพี่ ห้า เหรียญนะครับ สำหรับรายการนี้นะครับ ใบรายการที่เขาติดมานะครับ เขาก็จะมีติดเป็นตัวเลขมาแบบนี้เหมือนกันนะครับ แต่ว่าหลังจากที่ปริศดูแล้วนะครับ ใบรายการไม่ค่อยตรงนะครับ เดี๋ยวเรามาดูตาเปล่ากันดีกว่าว่าได้เป็นรายการอะไรนะครับ มา เดี๋ยวเรามาดูองค์นี้กันนะครับ ในเหรียญแรกนะ นี่นะครับพี่ โอ้โห นะครับ ในเหรียญนี้จะเป็น อ่า เนื้อสองกษัตริย์นะครับ เป็นลงยาขอบนะครับ เป็นลงยาขอบน้ำเงิน เนาะ นี่นะครับพี่ สวยมากนะครับ ก็จะเป็นหลวงปู่เกษมนะครับ เป็นพิมพ์เต็มองค์นะพี่นะ เออ นั่งสมาธินะครับ นี่ ในลักษณะเหรียญนะครับ ก็จะเป็นเหรียญเสมาเหมือนเกจิพระอาจารย์ท่านอื่นๆเนาะ นี่นะครับ เออ สวยงามมากๆเลยพี่นะ นี่ อันนี้เป็นเนื้อ สองเค นะครับ สองกษัตริย์ แล้วก็จะมีต่อโค้ดสาราตรงนี้ด้วยนะครับ ในรายการนี้นะครับก็จะได้หมายเลขสามสิบเจ็ดนะครับ แล้วก็ด้านหลังนะครับจะเป็นยันที่มีอัตลักษณ์ที่ชัดเจนนะครับ แตกต่างจากพระเกจิท่านอื่นๆเนาะ นี่ยันของหลวงปู่จะไม่เหมือนใครนะครับ เออ สวยมากนะพี่นะ ที่ระลึกฉลองอายุวัฒนมงคลแปดรอบนะครับ แล้วก็พระครูมงคลเหมรัตนะนะครับ เกษม วัดมะม่วงตลอดนะครับ นครศรีธรรมราช หนึ่ง มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ เออ เหรียญแปดรอบนะพี่นะ ในเหรียญที่สองนะครับ ในเหรียญนี้เป็นรายการที่เป็นงานป่าฉลุเนาะ เห็นไหมพี่ นี่นะครับ หน้ากากนะครับ ก็จะเป็นหน้ากาก เอ่อ อัลปาก้าซาตินนะครับ เท่าที่ปริศดูนะ อันนี้จะเป็นงานหน้ากากแล้วก็เป็นงานขอบด้วยนะครับ ขอบก็จะเป็นเนื้ออัลปาก้าซาตินนะครับ นี่ แบบนี้นะครับ ลักษณะเหรียญก็จะคล้ายๆกับเสมาของพระอาจารย์พระเกจิท่านอื่นๆเนาะ เป็นเสมาแปดรอบเต็มองค์นั่งขัดสมาธินะครับ นี่ รายการนี้นะครับก็จะเป็นงานป่าฉลุนะครับ เห็นไหมเอ่ย กระโหนกด้านข้างนะครับ ก็จะเป็นงานหน้ากากเหมือนกันนะครับ แล้วก็ แล้วก็องค์พระก็จะเป็นหน้ากากนะครับ ส่วนเหรียญนะครับ อันนี้น่าจะเป็นเนื้อมหาชนวนนะครับ สำหรับรายการนี้เนาะ เป็นมหาชนวนผิวรุ้งนะครับ อันนี้คือดูตาเปล่าเลยนะพี่นะ เพราะว่าปริศดูหมายเลขที่เขาติดมานะครับ ค่อนข้างจะไม่ตรงกับเนื้อที่เราเห็นนะครับ นะ อันนี้ขอสันนิษฐานว่าเป็นเนื้อมหาชนวนนะครับ นี่ แล้วก็ต่อโค้ดตรงนี้ด้วยนะครับ เออ ได้หมายเลขสามนะครับ สำหรับรายการนี้นะครับ หมายเลขสามนะพี่ หมายเลขหลักเดียวนะ เออ นี่นะครับ เดี๋ยวเรา เดี๋ยวเรามาดูรายการนี้กันก่อนนะครับ ว่ามีต่อโค้ดอะไรที่แตกต่างกันหรือเปล่านะครับ สำหรับรายการนี้เขาจะต่อโค้ดเป็นศาลานะ เออ อันนี้ไม่มั่นใจนัยยะนะครับ หรือว่าความหมายนะ สำหรับรายการนี้นะครับ อันนี้จะเป็นเนื้อนวะนะครับพี่ เพราะว่าอันนี้ปริศจำได้นะ ว่าคือเนื้อนวะนะครับ เขาจะเป็นงานเนื้อนวะไม่ตัดปีกนะครับ แล้วก็ด้านหน้านะครับ นี่นะครับ เป็นผิวเนื้อนวะนะครับ สำหรับรุ่นนี้ก็จะออกเป็นน้ำตาลน้ำตาลนะครับ คล้ายๆเนื้อมหาชนวนที่เป็นชนวนเถื่อนเหมือนกันเนาะ ถ้าเกิดเราอ่าไปเทียบกับเหรียญของเกจิท่านอื่นๆนะ ถ้าเป็นผิวประมาณนี้นะครับ จะคล้ายๆทองแดงเถื่อนนะครับ แต่อันนี้คือเนื้อนวะนะพี่ แล้วก็จะมีความเป็นอ่าตรงนี้ด้วยนะพี่เห็นไหมเอ่ย จะเป็นรอยๆแบบนี้นะครับ อันนี้ปริศเห็นหลายเหรียญนะครับ นี่นะผิวจะเป็นแบบนี้นะ ส่วนขอบด้านข้างนะครับ อันนี้ก็จะเป็นทองทิพย์ลงยานะครับ เขาจะเป็นงานประกบด้านข้างหรือว่างานปาฉลุนะครับ สำหรับรายการนี้นะครับ นี่ อ่า ไม่ค่อยชัดนะพี่นะ นี่นะครับ เออ กระหนกข้างนะครับ อันนี้เป็นงานเนื้อทองทิพย์นะครับ ลงยาแดงนะครับ นี่ ปริศจะบอกว่ารายการที่เป็นแบบนี้นะครับ เราไม่เคยเห็นจาก อ่า รุ่นไหนๆที่เขาทำนะพี่นะ เออ เป็นงานไม่ตัดปีกด้วยนะครับ แล้วก็เป็นงานปะฉลุ หรือว่างานประกบด้วยนะครับ อ่า ยังไม่เคยเห็นเกจิท่านไหนหรือว่ารุ่นไหนทำนะพี่นะ สำหรับรุ่นนี้นะครับ ก็น่าจะมีออปชั่นแบบใหม่ๆ ให้เราแปลกใจกันนะพี่นะ นี่ อย่างรายการนี้นะครับ มา เดี๋ยวเราไปดูด้านหลังกัน โอ้โห นะครับพี่ สวยมากนะครับ ยันของหลวงปู่นะครับ เป็นเอกลักษณ์มากนะพี่ แล้วก็ฝั่งนี้ก็จะต่อโค้ด อ่า คล้ายๆโค้ดพุนะครับ นี่นะ ผิวเนื้อนวะนะครับพี่สำหรับรายการนี้เนาะ ก็จะไม่มีตอกเนื้อบอกเรานะครับ แต่ว่าเราก็จะอาศัยในเรื่องของ อ่า ฟังก์ชันเนาะ <laughs> สำหรับเหรียญนี้นะครับ ปริศได้มาจะเป็นหมายเลข แปดสิบแปด นะครับพี่ เสมา แปด รอบนะครับ ได้หมายเลข แปดสิบแปด นะพี่ เป็นเนื้อนวะนะครับ ไม่ตัดปีกนะพี่นะ แล้วก็ อ่า ขอบด้านข้างจะเป็นทองทิพย์ลงยานะพี่ ซุ้มเขียว อ่า ถือว่าสวยมากนะพี่ นี่ ต่อไปนะครับ รายการนี้นะครับ ด้านหน้าจะเป็น อ่า ผิวรุ้งๆแบบนี้นะครับ สีแบบนี้ อันนี้ปริศมองว่าน่าจะเป็นงานหน้ากากมหาชนวนผิวรุ้งนะครับ ถ้าเกิดไม่ใช่งานหน้ากากที่เป็นเนื้อมหาชนวน เขาก็จะเป็น อ่า เนื้อทองเหลืองผิวรุ้งนะครับ แล้วก็เป็นงานลงยาจีวรนะครับ นี่เห็นไหมเอ่ย ใบหน้าหลวงปู่นะครับ สวยคมชัด นี่ ชัดเจนมากนะครับพี่ เออ นี่นะครับ สวยเนาะ มา เดี๋ยวเราไปดูด้านหลังกัน อ่า อ่า นี่นะครับ รายการนี้ก็เป็นงานปาฉลุเช่นกันนะครับ ส่วนใหญ่ที่ปริศเห็นนะครับ เหรียญของหลวงปู่นะครับ จะเจอเป็นงานหน้ากาก แล้วก็งานประกบงานปาฉลุเยอะมากนะครับพี่ ถือว่าเป็นรุ่นที่ทำ อ่า เหรียญที่เป็น ออปชั่นพิเศษพิเศษแบบนี้ออกมาให้เราได้เก็บสะสมค่อนข้างเยอะนะ นี่ ถ้าเกิดเป็นพระอาจารย์ท่านอื่นนะครับ ถ้าเกิดเป็นเกจิท่านอื่นนะพี่ รายการแบบนี้จะหายากมากนะพี่นะ นี่แล้วก็เป็นรายการยอดนิยมเนาะ ใครๆก็ชอบเนาะ เออ นี่นะครับ ด้านหลังนะครับ อันนี้จะเป็นเนื้ออาปาก้านะครับ อาปาก้าประกบงานหน้ากากเนาะ ถือว่าเป็นหน้ากากทั้งแผ่นนะพี่ ด้านหน้านะครับ เออ เป็นหน้ากากทั้งแผ่น แต่ว่าน่าจะเป็นเนื้อมหาชนวนผิวรุ้งนะครับ นะ สำหรับเหรียญนี้ปริศได้มาก็จะได้หมายเลขสามเช่นกันนะครับพี่ นี่นะ เหรียญที่สองแล้วนะครับ ที่ได้หมายเลขสามนะ เออ แล้วก็เหรียญนี้จะต่อโค้ดอะไรเอ่ย ต่อโค้ดเหมือนกันนะครับ เป็นโค้ดพุนะครับ หรือโค้ดพระนะ อ่า นี่นะครับ ต่อไปนะครับ เหรียญสุดท้ายนะครับ สำหรับเหรียญนี้ก็จะได้เป็นงานลงยาลายธงชาตินะครับ นี่นะ อ่า ด้านบนนะครับ ซุ้มจะเป็นซุ้มน้ำเงินนะครับพี่ แล้วก็ แล้วก็นะครับ อันนี้จะเป็นงานหน้ากากไม่เอ่ยนะครับ เป็นงานลงยาจีวรนะครับ สียาจีวรนะครับ สวยสดฉ่ำวาวมากนะพี่นะ เออ เดี๋ยวเราส่องดูก่อนนะครับว่าเป็นงานหน้ากากไม่เอ่ย เพราะว่าเขาไม่ได้ระบุมาว่าเป็นงานหน้ากากนะครับ แต่เท่าที่เราดูนะครับ อันนี้คือ งานหน้ากากนะพี่นะ เห็นไหมเอ่ย อ่า เป็นงานหน้ากาก แล้วก็น่าจะเป็นหน้ากากนวะนะครับ นี่นะ เออ นะครับ งานหน้ากากสวยมากนะพี่ รุ่นนี้เป็นรุ่นที่วัดจัดสร้างนะครับ นะ รุ่นนี้นะครับ วัดจัดสร้างนะครับ แล้วก็ขอบด้านข้างนะครับ ก็จะเป็นเนื้อทองทิพย์นะครับ ลงยาซุ้มน้ำเงินนะครับ แล้วก็ยาขอบเป็นขอบยาแดงนะครับ นี่ สีสวยสดมากนะพี่ ดูนะครับ เออ ฉ่ำๆเลยนะพี่นะ นี่นะครับ สวยฉ่ำมากนะครับ อืม นี่นะ โอ้โห สวยๆนะครับ งานลงยาลายธงชาตินะครับ เป็นธงชาติลายเฉียง นี่เห็นไหมเอ่ย ส่วนด้านหลังนะครับ เออ นี่นะครับ รายการนี้นะครับ ด้านหลังเขาจะเป็นเหล็กน้ำพีนะครับ นี่นะ เออ นะครับ ได้หมายเลข สี่สิบเอ็ด นะครับ สำหรับรายการนี้จะเป็นเนื้อเหล็กน้ำพีนะครับ นี่เขาจะมีความเป็นผดๆนะ เหล็กน้ำพีนะครับ แล้วก็ต่อโค้ดเหมือนกันนะครับ ด้านบนนะ อือหือ หนึ่ง มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ และนี่ก็เป็นอีกหนึ่งเกจินะครับ ที่วาระครบ แปด รอบนะครับ ซึ่งในปีนี้นะครับ สองพัน ห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ ก็มีหลวงพ่อหลวงปู่นะครับ หลายเกจิหลายรูปเหมือนกันนะ ที่อายุครบ แปด รอบนะครับ แล้วก็ถือว่าเป็นปีแห่งปีเสมา แปด รอบเลยก็ว่าได้นะครับ สุดท้ายนี้นะครับ ปริศก็ฝาก เอฟ ซี ฝากกด Subscribe ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ เป็นกำลังใจให้ปริศด้วย แล้วก็มาคอยติดตามชมว่าในคลิปหน้านะครับ ปริศจะนำเหรียญรุ่นไหนมาเปิดให้พี่ๆได้ชมกัน สุดท้ายนี้สุดท้ายจริงๆนะพี่นะ สวัสดีครับ นี่สวยมาก